สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับนี่คือรายการพิเศษก้าวต่อก้าวรัฐบาลก้าวไกลรายการที่จะเกาะติดการจัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยพรรคก้าวไกลและว่าที่นายกรัฐมนตรีพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คอการเมืองต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าทิศทางการเมืองจะเริ่มเด่นชัดนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสัปดาห์นี้จะมีความเปลี่ยนแปลงสำคัญจะมีความชัดเจนในประเด็นที่คลุมเครือกันมาตลอดวันนี้จะมาฉายภาพให้เห็นนะครับรวมไปถึงประเด็นสำคัญที่ว่าทำไมพรรคก้าวไกล เลือกเอาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นวันรายงานตัวสสโดยกำหนดว่าทั้งหมดจะเดินทางไปพร้อมกันที่รัฐสภาพรุ่งนี้นัยยะของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีความหมายสำคัญอย่างไรวันนี้จะมาเล่าเกร็ดประวัติศาสตร์ให้ฟังนะครับเริ่มต้นไปดูเรื่องของสัปดาห์นี้กันก่อนว่าจะมีเรื่องใหญ่ๆอะไรเกิดขึ้นบ้างแน่นอนว่าต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนก็คือความขัดแย้งของสองพรรคแกนนำคือพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยในตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับยังไงก็ตามสัปดาห์นี้ต้องมีความชัดเจนและต้องจบได้แล้วเพราะว่ากำหนดการมันชัดเจนแล้วฮะว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนั่นก็คือวันที่สามกรกฎาคมจะมีรัฐพิธีเปิดประชุมสภาสี่กรกฎาคมจะเป็นวันที่มีการประชุมสภานัดแรกแล้วก็เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรกับรองอีกสองคน แต่สัปดาห์นี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อน ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนวันพรุ่งนี้ส่วนหนึ่งก็คือ ทางก้าวไกลจะไปรายงานตัวที่รัฐสภาใช่ไหมฮะแต่ว่าทางฝั่งเพื่อไทยจะมีความเคลื่อนไหวสำคัญก็คือจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยและประชุมสสของพรรคเพื่อไทยซึ่งคาดว่าวันนั้นน่าจะต้องมีคำตอบเบื้องต้นว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อไทยยังคงยืนยันว่าจะต้องเป็นของเพื่อไทยหรือไม่หรือยอมให้เป็นของพรรคก้าวไกลตามที่คณะเจรจาเขาเสนอไว้เบื้องต้นอันนั้นคือยี่สิบเจ็ดมิถุนายนถัดไปยี่สิบแปดมิถุนายนจะเป็นวันที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาจะมาเจอกันแล้วฮะ คือพรุ่งนี้ เพื่อไทยจะคุยกันเองวันถัดไปยี่สิบแปดเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาจะมาคุยกันว่าข้อสรุปตกลงแล้วประธานสภาจะเอายังไง ยี่สิบเก้ามิถุนายนจะเป็นการประชุมหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งแปดพรรคมาคุยสรุปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเดินหน้าไปสามกรกฎาคมอย่างที่ว่าคือมีรัฐพิธีเปิดประชุมสภาสี่กรกฎาคมจะเป็นวันโหวต ประธานสภาและรองอีกสองคนแล้วหลังจากนั้น ก็จะเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งต้องรอประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่กำหนดวันเดิมเนี่ยไทม์ไลน์อาจารย์วิษณุคาดว่าน่าจะเป็นวันที่สิบสามกรกฎาคมแต่ว่าเมื่อกำหนดการมันล่นเข้ามาแล้วเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าอาจจะเร็วกว่าสิบสามกรกฎาคมหรือไม่นี่คือไทม์ไลน์ทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องแทรกอีกเรื่องหนึ่งนะฮะจับตาอีกเรื่องหนึ่งก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งจากกรณีมีคนไปร้องคุณพิธาว่าผิดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส จากกรณีมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนี่นะฮะรู้ว่าไม่มีคุณสมบัติแต่ยังไปสมัครเป็นสสรวมไปถึงกรณีที่มีคนไปร้องเพิ่มว่าให้ส่งเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญคาดว่าสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าช่วงคาบเกี่ยวกันนี้แหละฮะกกต.อาจจะเรียกคุณพิธาไปชี้แจงอย่างน้อยหนึ่งครั้งและหลังจากนั้นต้องดูว่ากกต.จะส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยช่วงเวลาเดียวกับที่จะมีการโหวตเลือกนายกหรือไม่อันนี้คือปฏิทินที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ที่ต้องติดตามนะครับทีนี้ประเด็นว่าด้วยประธานสภาเนี่ยวันนี้ทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยแกนนำคนสำคัญก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ ไปดูก้าวไกลก่อน คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้ความให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับวันนี้คุณชัยธวัฒน์ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่า ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยยังเสนอให้พรรคก้าวไกลเป็นประธาน ยังเสนอเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะหลักการแล้วพรรคอันดับที่หนึ่งก็ควรจะได้ตำแหน่งนี้ แต่ก็ต้องให้เวลาทางเพื่อไทยเขาไปพูดคุยหาข้อสรุปและมีกระบวนการภายในพรรคตอนนี้ยังไม่มีเงื่อนไขอื่น ที่จะไปเสนอให้เพื่อไทยเขายกตำแหน่งให้ก้าวไกลอย่างเป็นทางการให้เพื่อไทยเขาไปคุยกันเองประโยคสำคัญจากคุณชัยธวัฒน์ฮะบอกว่าคิดว่านี่เป็นหลักการทั่วไปในระบบรัฐสภา พวกเราควรจะช่วยกันฟื้นฟูระบบประชาธิปไตย ให้ระบบการเมืองกลับเข้าสู่ประชาธิปไตยปกติ คือในมุมของคุณชัยธวัฒน์ เรื่องของประธานสภานี่เป็นส่วนหนึ่งของระบบประชาธิปไตยปกติก็หวังว่าเพื่อไทยเขาจะเป็นไปตามนี้นักข่าวถามว่ากรณีสมาชิกพรรคเพื่อไทยบางส่วนเขายังยืนยันว่าตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นของพรรคเพื่อไทยจะมีผลต่อการเจรจาหรือไม่คุณชัยธวัฒน์ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าให้เวลาเพื่อไทยเขาไปคุยเป็นการภายในก่อนแต่ก็ย้ำอีกประโยคนึงเช่นเดียวกันบอกว่ายังเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลยังคงมุ่งมั่นจะทำตามเจตนารมณ์ประชาชนที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้ง ที่อยากให้ฝ่ายค้านเดิมมาบริหารประเทศแทนรัฐบาลชุดที่ผ่านมา ก็เป็นการยืนยันหนักแน่นจากทางฝั่งคุณชัยธวัฒน์นะฮะและนักข่าวก็ถามต่อไปถึงเรื่องการโหวตเลือกนายกมันมีโอกาสจะพลิกเกมเพื่อไทยอาจจะต้องเสนอชื่อของคนเพื่อไทยมาเป็นแคนดิเดตนายกก้าวไกลยังคงร่วมต่อไปได้หรือไม่คุณชัยธวัฒน์ก็ยังยืนยันนะฮะว่าเชื่อว่าเพื่อไทยมีความมุ่งมั่นจริงใจจะตัดตั้งอาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกลยังเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยยังมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูประชาธิปไตยร่วมกับพรรคก้าวไกลนี่คือจุดยืนของคุณชัยธวัฒน์จากก้าวไกลนะครับขณะเดียวกันหลังจากที่คุณชัยธวัฒน์ให้สัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้ววันเดียวกันนี่แหละฮะ คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันในประเด็นเดียวกันคือเรื่องตำแหน่งของประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย คุณชัยคุณประเสริฐบอกว่ายังไม่ได้คุยกับพรรคก้าวไกลนะฮะแล้วก็กรณีที่มีชื่อของคุณสุชาติตันเจริญหนุนออกมาเนี่ย ไม่ได้เป็นชื่อที่เสนอโดยพรรคเพื่อไทยนะเพื่อไทยยังไม่ได้มีการกำหนดตัวบุคคลแต่อย่างใด ขอคุยกับก้าวไกล ให้ครบกระบวนการก่อนตกลงกันก่อนว่าใครจะได้ตำแหน่งอะไรแล้วค่อยกลับมาพิจารณาชื่อคนในพรรค เพราะฉะนั้นชื่อที่ออกมายังไม่จริง นักข่าวก็ถามคุณประเสริฐแล้วคุณประเสริฐได้คุยกับคุณสุชาติแล้วหรือยังคุณประเสริฐบอกว่ายังไม่ได้คุย แต่เชื่อว่าเดี๋ยววันประชุมพรรคซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้คงจะมีการพูดคุยกันภายในและมีความชัดเจนมากขึ้นส่วนการตัดสินใจสุดท้าย จะเป็นหลังจากวันไปคุยกับพรรคก้าวไกลก่อน เพราะฉะนั้นลำดับนะฮะพรุ่งนี้จะคุยกันภายในพรรคเพื่อเป็นข้อสรุปอย่างหนึ่งวันถัดไปไปคุยกับพรรคก้าวไกลเป็นการพบกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย แล้วจะคุยให้ได้ข้อสรุปก่อนที่จะไปคุยวงใหญ่ ก็คือที่ประชุมหัวหน้าพรรคแปดพรรคร่วมนี่คือลำดับการที่จะเกิดขึ้นต่อไป นักข่าวก็ถามว่าแสดงว่า ยี่สิบแปด มิถุนายนจะรู้ชื่อใช่ไหมว่าสุดท้ายใครจะเป็นประธานสภาใครจะเป็นรองประธานสภาคุณประเสริฐบอกว่าอาจจะสรุปกันร่วมกันได้ ว่าทิศทางของประธานและรองประธานจะเป็นอย่างไรแล้วไปเข้ากระบวนการสรรหาของแต่ละพรรคต่อไปคิดว่า ยี่สิบแปด มิถุนายนหากสามารถพูดคุยกันได้พรรคเพื่อไทยก็จะดำเนินการในส่วนของพรรคไปอย่างรวดเร็ว คุณประเสริฐยังยืนยันด้วยว่าการประชุมพรรคคงจะต้องมีข้อสรุปออกมาฮะและยืนยันว่าการโหวตประธานสภาจะไม่ใช่การฟรีโหวต แม้ว่าการโหวตประธานสภาอย่างที่ย้ำไปเป็นการลงมติโดยรับ คุณประเสริฐก็ยังคงเชื่อมั่นว่าต้องเชื่อใจกัน ว่าจะไม่มีใครสวนมติในเรื่องนี้แล้วก็จะไม่มีใครหาข้ออ้างว่าไม่ยอมเข้าประชุมสภา คุณประเสริฐยืนยันว่าจะย้ำให้ทุกคนไปประชุมสภาในวันโหวตประธานสภาจะไม่ให้ขาดสักคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องสมาชิกจะขาดจะลาหรืออ้างว่ามีธุระ จะกำชับให้ทุกคนไป พร้อมเพรียงกันหมดอันนี้คือการยืนยันของคุณประเสริฐนะฮะเพราะฉะนั้น นี่คือกรณีของประธานสภาก็คงจะมีความชัดเจนภายในสามวันนี้ฮะเรียงตามลำดับพรุ่งนี้เพื่อไทยคุยกันภายใน ถัดไปอีกวันหนึ่งจะเป็นวันที่กรณีของ เพื่อไทยกับก้าวไกลเขาคุยกันสองพรรคและอีกวันหนึ่งก็จะเป็นการประชุมหัวหน้าพรรคร่วมคือวันที่ยี่สิบเก้ามันน่าจะสรุปได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดที่เพื่อไทยกับก้าวไกลเขาคุยกันนะครับอันนี้คือเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งซึ่งจู่ๆก็กลายเป็นประเด็นในช่วงสุดสัปดาห์ก็คือกรณีของคุณรังสิมันต์โรมซึ่งไปขึ้นเวทีเสวนาเนื่องในวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนวันเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับแล้วก็มีบางช่วงที่คุณโรมพูดถึงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนซึ่งเคยเป็นวันชาติและก็เสนอว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้ อนาคตอาจจะให้วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนกลับไปเป็นวันชาติอีกครั้งหนึ่งซึ่งปรากฏว่าไปเกิดดราม่าขึ้นว่ามีหลายคนบอกว่านี่ไงก้าวไกลเข้ามาไม่ทันไรก็จะไปใส่ใจเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้และก็จะทำประเด็นที่สังคมเห็นไม่ตรงกันเพราะวันชาติปัจจุบันคือวันที่ห้าธันวาคม คุณโรมก็ชี้แจงบอกว่า ยี่สิบสี่มิถุนายนไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับในการเป็นวันชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดคุยกันทางประวัติศาสตร์และที่ตัวเองไปพูดเรื่องนี้ก็เพราะเป็นเวทีเรื่อง คุยเรื่องประวัติศาสตร์ก็เป็นการเสนอความเห็นส่วนตัว นักข่าวก็เลยถามว่า มันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้สวบางคนเอาเรื่องนี้ มาเป็นเหตุผลในการไม่โหวตคุณพิธาอีกหรือเปล่าคุณโรมบอกว่าเราต้องคุยกันเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง และหากจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วบริหารประเทศไปแล้วประชาชนชื่นชอบหรือเห็นด้วยอย่างไรก็เป็นเรื่องของประชาชนเพราะฉะนั้นระยะสั้นจะไม่ใช่เอาเรื่องนี้ตัวเองไปพูดเรื่องนี้เพราะมันเป็นวันที่รำลึกถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนและเป็นเวทีที่พูดคุยกันเรื่องประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนที่พรรคก้าวไกลจะทำเรื่องนี้นี่ก็คือมุมของคุณโรมนะฮะ ทีนี้พอพูดถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนไปแล้วผมก็จะโยงกลับไปประเด็นตอนต้นที่ตั้งเอาไว้ว่าทำไมพรรคก้าวไกลเลือกเอาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นวันที่เขาจะไปรายงานตัวเอาสสทั้งหมดไปรายงานตัวต่อสภาทำไมเขาไม่เลือก ยี่สิบสี่ มิถุนายนบางท่านอาจจะบอก ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันหยุดแต่สภาเขาไม่ได้หยุดนะครับเขาเปิดให้รายงานรายงานตัวได้อย่างต่อเนื่องก็มีคนสงสัยกันว่าทำไมต้องเป็น ยี่สิบเจ็ด จริงๆคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก็เคยบอกไว้แล้วว่า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นวันที่มีการใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็เลยถือเอาฤกษ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกับตอนที่เขามีการลงนาม เอ็ม โอ ยู แปด พรรคร่วมเขาก็เลือกเอา ยี่สิบสอง พฤษภาคมซึ่งเป็นวันที่มีนัยยะทางการเมืองคือวันที่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจการปกครองก็คือเขียนประวัติศาสตร์ทับลงไป แต่กรณี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยถ้าลองไปไล่เรียงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ผมไล่ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเช้ามืดเนี่ยคณะราษฎรได้มีการยึดอำนาจแล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครองแน่นอนว่าประกาศคณะราษฎรฉบับแรก ด้านหนึ่งก็คือการบอกนะฮะว่าหลักคณะราษฎรจะมีอะไรบ้างซึ่งมีหกข้อเช่นต้องรักษาความเป็นเอกราชในทางการเมืองในทางศาลในทางเศรษฐกิจของประเทศไว้ให้มั่นคงต้องรักษาความปลอดภัยภายในประเทศต้องบำรุงความสุขของราษฎรในทางเศรษฐกิจรัฐบาลใหม่จะจัดหางานให้ราษฎรทุกคนทำมีการวางโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก ต้องทำให้ราษฎรมีสิทธิเสมอภาคกัน ต้องให้ราษฎรมีเสรีภาพมีความเป็นอิสระต้องให้การศึกษาแก่ราษฎรอย่างเต็มที่อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกด้านหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือคำประกาศคณะราษฎรฉบับแรก มีเนื้อหาค่อนข้างจะกร้าว และก็ค่อนข้างจะรุนแรงเพราะฉะนั้นด้านหนึ่ง ยี่สิบสี่ มิถุนายนก็อาจจะบอกได้ว่าเป็นวันที่มีลักษณะแตกหักอยู่ไม่น้อยเพราะว่าเป็นวันที่ประกาศคำขาดเพื่อบีบอีกฝ่ายหนึ่งให้กลับเข้ามาเจรจากัน ผมใช้ข้อมูลหลักจากหนังสือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และ หนึ่ง ปีของการปฏิวัติ ของอาจารย์ธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์นะครับถ้าเรียงตามลำดับเหตุการณ์ ยี่สิบสี่ มิถุนายนตอนเช้ามีการยึดอำนาจอย่างที่ว่าไว้แล้วแต่ว่าระหว่างนั้นในหลวงรัชกาลที่เจ็ดพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จแปรพระราชฐานอยู่ที่วังไกลกังวลหัวหินคณะราษฎรได้มีการยึดอำนาจที่กรุงเทพแล้วก็มีการอ่านประกาศมีข้อความแข็งกร้าวอย่างที่ว่า ขณะเดียวกันก็มีหนังสือกราบบังคมทูลเชิญเสด็จกลับคืนพระนคร ให้มาเป็นกษัตริย์อยู่ภายใต้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินที่คณะราษฎรได้สร้างขึ้น ขณะเดียวกันก็มีคำขู่ว่า ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง ทำร้ายคณะราษฎร เจ้านายที่ถูก จับตัวไว้เป็นองค์ประกันก็จะถูกทำร้ายเช่นเดียวกัน และถ้าหากในหลวงรัชกาลที่เจ็ดปฏิเสธที่จะมาเป็นกษัตริย์ภายใต้ธรรมนูญการปกครองก็จะมีการประกาศใช้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินแล้วเลือกเจ้านายพระองค์อื่นขึ้นเป็นกษัตริย์ ระหว่างวันนั้นมีเจ้านายบางพระองค์หนีการควบคุมของคณะราษฎรได้แล้วก็ไปที่หัวหิน แล้วเที่ยงคืนบรรยากาศที่วังไกลกังวลที่หัวหิน ก็มีการประชุมกันนะครับ บางฝ่ายก็เสนอให้ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดสู้ บอกว่ามีหนทางชนะ กับอีกฝ่ายหนึ่งยืนยันว่าไม่ควรสู้เพราะคณะราษฎรไม่ได้ตั้งใจจะจะกำจัด หรือทำประทุษร้ายองค์พระมหากษัตริย์และในหลวงท่านก็ตัดสินพระทัยเลือกเอาทางที่สอง คือไม่ต่อสู้ ยี่สิบห้า มิถุนายนวันรุ่งขึ้นหลวงสุพัชราไสยตัวแทนคณะราษฎรขึ้นเรือหลวงสุโขทัยไปเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่เจ็ดวังไกลกังวล และก็นำหนังสือกราบบังคมทูลเชิญหนึ่งซองเพื่อเชิญเสด็จนิวัตพระนครนะครับ แล้วก็มีพระราชหัตถเลขาตอบกลับคณะราษฎรคือ ข้าพเจ้าเห็นแก่ความเรียบร้อยของอาณาประชาราษฎรไม่อยากให้เสียเลือดเนื้อ กับทั้งเพื่อจัดการโดยละม่อมละไมไม่ให้ขึ้นชื่อได้ว่าเกิดจลาจลเสียหายแก่บ้านเมือง และความจริงข้าพเจ้าก็ได้คิดอยู่แล้วที่จะเปลี่ยนแปลงตามทำนองนี้คือมีพระเจ้าแผ่นดินตามพระธรรมนูญจึงยอมรับที่จะเป็นตัวเชิดเพื่อให้คุมโครงการตั้งรัฐบาลให้เป็นรูปแบบวิธีการเปลี่ยนแปลงตั้งพระธรรมนูญโดยสะดวกเพราะหากข้าพเจ้าไม่ยอมรับเป็นตัวเชิดนานาประเทศก็คงจะไม่ยอมรับรัฐบาลใหม่นี้ซึ่งคงจะเป็นความลำบากยิ่งขึ้นหลายประการ และที่สุดในหลวงก็ได้เสด็จจากวังไกลกังวลกลับพระนครโดยขบวนรถไฟพิเศษนะครับถึงสถานีจิรดาตีหนึ่งของคืนวันที่ ยี่สิบห้า ต่อเช้าวันที่ ยี่สิบหก แล้ววันที่ ยี่สิบหก ก็ได้มีการโปรดให้ตัวแทนคณะราษฎรเข้าเฝ้าที่วังสุโขทัย ซึ่งก็ได้มีการเสนอกฎหมายสองฉบับนำขึ้นถวายนะครับหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินและสองคือพระราชกำหนดนิรโทษกรรม ผมสรุปสั้นๆแบบภาษาชาวบ้านในหลวงท่านทรงลงพระนามพระราชกำหนดนิรโทษกรรมคือยกเว้นโทษความผิดคณะราษฎรให้แต่ในส่วนพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินหรือรัฐธรรมนูญฉบับแรกซึ่งภายหลังจะประกาศใช้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนแล้วก็เป็นวันเชิงสัญลักษณ์บรรยากาศ ช่วงวันนั้นเนี่ยมันมีนัยยะดังนี้นะฮะ ยี่สิบหก มิถุนายน ผู้แทนคณะราษฎรเนี่ยเข้าไปเข้าเฝ้าที่วังสุโขทัยได้มีการถวายหนังสือสองฉบับอย่างที่ว่านี้ ในกรณีหนังสือฉบับที่สอง ซึ่ง หมายถึงรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ผู้นำฝ่ายพลเรือนของคณะราษฎรได้เป็นคนอ่าน หลังจากอ่านจบและทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าก็มีพระราชดำรัสนะครับบอกว่า ข้อความในพระราชบัญญัติก็คือรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ออกจะยาวฟังไม่แจ่มแจ้งอยากจะขอตรวจดูก่อน แล้วก็ทรงระบุเวลาว่าจะขอเวลาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ก่อนที่จะทรงเปลี่ยนพระทัยเปลี่ยนพระราชหฤทัยโดยมีพระราชดำรัสว่าข้อความบางตอนในพระราชบัญญัติยังไม่เข้าใจดี ครั้นเซ็นลงไปก็จะดูไม่งามขอผัดวันพรุ่งนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะทรงตอบให้ทราบเป็นทางการ นั่นคือเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบหก ครับแล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ได้มีการพระราชทานตัวรัฐธรรมนูญฉบับแรกหรือธรรมนูญการปกครองคืนไปยังคณะราษฎรและให้ประกาศใช้แต่ได้ปรากฏพระราชหัตถเลขาคำว่าชั่วคราวต่อท้ายก็คือให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวไปก่อน ซึ่งคณะราษฎรก็ยอมประนีประนอมและก็นำไปสู่การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวร และประกาศใช้ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเราคุ้นชินกันว่าเป็นวันรัฐธรรมนูญแต่จริงๆถ้าเรียกไล่เรียงตามนี้ ธรรมนูญการปกครองหรือรัฐธรรมนูญฉบับแรกก็คือเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นวันนัยยะที่ทางพรรคก้าวไกลเขาเลือกที่จะไปรายงานตัวนี่แหละฮะและแน่นอนว่าธรรมนูญฉบับแรกก็จะมีการพูดถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนอำนาจสูงสุดของประเทศเป็นของราษฎรทั้งหลายมีการพูดถึงการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรเอาไว้อย่างไรก็ตามก็ใช้เพียงแค่ชั่วคราวก่อนจะไปฉบับถาวร สิบ ธันวาคม ทีนี้ผมอยากจะสรุปแบบนี้ ว่าการตัดสินใจเลือกเอาวันที่ ยี่สิบเจ็ด แทนที่จะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนแน่นอนยังเป็นข้อถกเถียงนะฮะฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยอีกฝ่ายไม่เห็นด้วยบางคนบอกว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมบางคนบอกชิงสุกก่อนห่ามและ ยี่สิบสี่ ก็มีนัยยะของการปะทะกันมีความขัดแย้งกันมีความแข็งกร้าวใส่กันแต่หลังจากนั้นสามวันถัดมาเนี่ย ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนมีนัยยะของการประนีประนอม ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดถ้าพูดภาษาชาวบ้านท่านก็ถอยหลายก้าวคณะราษฎรเองก็ถอยยอมบางเรื่องเพื่อให้เดินหน้านำไปสู่รูปแบบการปกครองแบบใหม่ ผมอยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตว่า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นวันที่เป็นรอยต่อของระบอบเก่าคือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์กับระบอบใหม่คือระบอบรัฐธรรมนูญและอีกนัยยะหนึ่งเป็นนัยยะของการประนีประนอมเพื่อนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ ไม่แน่ใจว่าที่พรรคก้าวไกลเลือกวันนี้ เขาคิดถึงนัยยะที่มันซับซ้อนขนาดนี้หรือไม่หรือมองเพียงแค่ว่าเป็นวันเริ่มต้นรัฐธรรมนูญฉบับแรกแต่นัยยะที่ซ่อนอยู่ที่นำมาเป็นเกร็ดเล่าให้ฟังก็คือมีนัยยะของการประนีประนอมเพื่อนำไปสู่ระบอบใหม่นั่นเองนะครับนี่คือรายการที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สามทุ่มโดยประมาณสวัสดีครับ